มันหมูวาย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4กว่าแล้วนะ มากินกาแฟก่อน แต่สิออกไปจอบเบิ่งสวนมันต้นนะ ตอนหัวค่ำกับประวัติยิ่งเหม็นไปแหละแต่ว่า น้ำก็บ่ได้ซ้ำ เมื่อเช้ายังไปนำใหม่ ตอนนี้จะไปจอบเบิ่งหมูก่อน เป็นผ่านกล้องก็ มีอันเปนอนแต่ว่ามาปูนอนนะบ่ได้อันปู
ดินเลย
ดินเลยอาจารย์
จบ ที่นอน
เขาเราไปจักหมูครับปะเนี่ย
เฮาเลย
ตัวมันออกเราไปจัก <laughs> คือว่าแล้วเฮากวนมันแหละแต่หัวค่ำเนาะ บางทีมันอาจจะบ่เข้าบางทีก็เข้า
เฮาเลยชนะมีปูน
พอบ่ได้ไปเจาะเบิ่งก่อน
มันเคยเฮาแล้วเรื่อง
แต่เมื่อวานก็นอน ตอนนี้ก็กินกาแฟแล้วนะ ไป จอบสวนมันก่อน แต่เมื่อวานเพิ่นนอนเต็นท์ได้มื้อนี้ ว่าเลย ปานเห็นผู้สาวอยู่บ่ บัดนี้ไป จอบสวนมันก่อน พอดีเฮามาแต่ตี 4 พุ้นนะ ขึ้นมานั่งกักอยู่นี่ บ่พ้อหยัง เพราะว่ายิงแต่หัวค่ำ มันก็บ่เข้าอีกแล้ว เบิ่งก็จนแจ้ง มีแต่สิหาลัดเช้าแล้วบัดนี้ มาเฮาก็ขึ้นมาคอนไม้นี่ ขึ้นมานั่งอยู่เทิง ก็แม่นว่าหมูเข้ามากินนะ เห็นเลย แต่นี่ กกมันต้นมันสิติงนวลนีนนวลนีนไป แถวนี้แหละบ่าวาดยิงเมื่อคืนนี้ แล้วจั่งชวนกันนำเบิ่งอีกนะ พอดีเฮานำไปแล้วหมามันไล่ ไล่ไปนะทันแล้ว เสียงเหม็นกึกกากกึกกากใส่อยู่ แล้วพัดไปไล่อีกตัวหนึ่ง มันมีสองโตเหม็น มาชวนนายพรานกองมานำเบิ่งเหม็นอีกตอนเช้า นี่ฮอยมันเข้าเมื่อคืนนี่นี่ เหม็นเข้ามานี่นะ บ่แม่นหมูซ้ำ มันมาขอดกินมันต้นใหม่ๆ นี่ หมุนมันต้นแถวนี้ มันกัดกินนะ นี่ มันเข้าแต่หัวค่ำพู้น เสียงไก่ป่า เสียงไก่ป่าขันแคมบ่อนนี่เลย กลับมาบ่อน บ่าวาดเลยท่านตื่นอยู่ เป็นไงอาวาดเอ้ย ปานเห็นผู้สาวบ่นอนบ่ลุกนะ นายพรานกองไปลัดเช้าเลย
ต้องไปทางเลย
จักไปทางใดบ่ฮู้ ทางบ่าวาดก็ลุกมากินกาแฟ หาลัดเช้าทางใด จำกลับบ่
แล้วยำครับ เพื่อหายครับแล้ว
นายพรานกองเพิ่นก็ผูกหมาไว้ บ่เอาหมาไปนำเด้อมื้อนี้ ในใดจะหน่อยไปอันนั้นอีกบ่ ซอยจะหน่อยนะ ไปนำเบิ่งอีกบ่เหม็นนะ
ไปนำเบิ่งเหม็นดิ
มันไปบ่ไกลนะเขาว่าเนาะ
ว่าเถอะ ตายแล้วปานนี้นะ
เลือดมันออกหลายส่ำนะ บ่รอดนะแต่เก่า ทั่วหมดเลยเลือดแถวนะป้าตัว มันแล้วมานำไปผัดมันไปพออีกตัวหนึ่งเลยไล่อีกอันโตที่บ่ได้บาดเจ็บหัน
อืม
ตัวนั้นมันทันแล้วตอนเฮาเข้าไปเนี่ยเนาะคือกากคือกากอยู่
แม่ล่ะ ตอนนั้นมาอยู่
บ่แล้วผัด ตัวหนึ่งนั่นแลนแล้วมาน่ะลูมไปใส่ตัวแลนนั่นแล้วก็ไปเลยบัดน่ะ สังเกตเบิ่ง ตั้งแต่ผ่านกองก็มาแล้วไปลัดเสาพอยังบ่
พอ
แล้ว เอามาไปหาแม่นบ่วันนี้นะ
ไปแจ้ง มาหาเม่นแล้วนี่ นำ เลือดเม่นแล้วบัดนี่
คอยไปน่ะห้อยหมูน่ะเห็นแต่ทางเขานี่แต่มันออกแล้วคอยเบิ่งนะ ไปนั่งถ่าจนแจ้งมื้อเช้านี่
ก็เห็นห้อยออกไปทางหมาไล่เม่นออกจนหมูไม่ใหญ่หมูประมาณเท่าปลายได้
มันเฮาแต่ 2 โมง 3 โมง
ไปมีแต่ตอนลายเดียวแล้วเอามาไปหาเลาะเบิ่งเหม็นอีก เพราะว่ามันไปบ่ใกล้ดอกเลือดออกลายไปนะฮะ
มีกายมันมูบหันมันละ มีตัวนั้นมูบแล้ว ตัวนั้นแล่นเป็นหลายตัวแล่น ต่ออีก
มันไหลโตนะโตแลนไปนั่น ตัวนั้นมูฟอยู่หันอ๋อมันสู้มากคือกากคือกากอยู่ตอนเฮาเข้าไปน่ะเนาะ
เอา งานผัดยับไปยับไปบ้า
เมื่อไรพัดแลนไปเรื่อยๆมันไหลอีกตัวหนึ่งนั่นเบิดสังเกตเบิ่ง
เนาะ หลายตัวนึงไง ตัวหมูนะ
มันมีซองโตได้เหม็นกะ มาหนึ่งเข้าไว้ก่อน จังหน่อยจังพากันไปหาเลาะเบิ่งเหม็น
หัวหน้าหนึ่งเขาได้เหมือนไง
ฮะแต่หากอะไร
บ่มานเด้
กินข้าวหัวหน้านอนนึ่งเดี๋ยวนี้แล้วอะไรแท้
เอาแหละคันใส่ประวัติหนึ่งพัดประวัติได้นูเด้ <laughs> เพิ่นสิอ้าง ประวัติได้นูเพิ่นอ้างได้ เพิ่นมีแนวใดเด้ ไก่กับคันแคมบอลนี่เนาะแซ่วๆเนาะ ลายได้
เขาแอลไม่เฮา คันแอลตัวหันนี่เฮาตอนนั้นน่ะแบบมันปบคอยอยู่หายเลย
แอวอยู่ไส มาหนึ่งเขากัน ตั้งว่าวาดพยายามกราบก็ได้นูตัวเดียวมื้อนี้
โอ้ยนี่ เริ่มยีได้มอย
ถ้างั้นบ่วาดก็ขัวนูขัวเอาวะหรือปิ้ง
โคอ่ะ
ขัวเนาะ
มือพักเอาก็มี
โอ้ขัวนูวายโหลดจะก็ เมาไปจักแหล
มาก็นอน
ไก่อยากสุกแล้วเขาก็ สุกเลยได้ข่าวเนี่ยได้
เข้าเลย
ข่าวใส่ซะ ข่าวใส่ซะเป็นไง
ติ๊บล่ะ
บ่เห็นในวันข่าวใส่บ่ ว่าหนูกินข้าวมีแห้งก่อนจังพากันไปหาน้ำเหม็นนะ
มีตายแล้วล่ะ ยังมีเอามาอยู่
บ่เอาเมื่อคืนเนี่ย มานะอยู่ไอ้เฮาเมื่อยนะ พันแล้วกันยังไปไล่ตัวใหม่อยู่
โอ้มันได้ชอบโตชอบโตกู
เมื่อเจอหมูแบบ ตัวเลนหลายตัวนั่นเลย
มันไม่ได้หลาย
ผักขวหนูวาย กับหนูทองขาว มานอะไรบวาดดอกมานกะ หมูวาย <laughs> มันหมูวาย
กองได้มา
มันเหม็น น้ำพันกองบ่มันหมูวายนะ มันเหม็นผับบ่ได้เนาะ นี่ เก็บเป็นดอกแคมาลวก ดอกไข่ลาวเขาเอิ้นอันนี้ ตำแจว กินอุ่นท้องก่อน หิวแห้งไป คนที่แซ่บดอกไข่ลาวนะ ผมคมหน่อยหนึง
เอาอาหารมานี่
ปิ้ง
เถือได้หลายมันจังหอม
ขัวกับขัวหนูวายเหรอมันนี่ป่ะ
เนี่ยมันแซ่บ
บ่ได้กินแต่ดนแล้วได้หนูวายดิ <laughs> ตั้งแต่เมาแล้วก็บ่ได้กินเลยฮะก็จะได้กินอีกกับมื้อนี้แหละ
หึงอะไรคอยกันเลย
ปีปลายแหละบ่ได้กิน
นี่อยู่แบบได้อยู่หำ
บ่กินแม่น
คือว่าไปชุกินมัน
ได้ก็บ่กินแต่เก่าอันนี้มันบ่มีเลยจำเป็นเลย
<laughs> น่ากินแล้ว
<laughs> สุกแล้วบัดนี้ ขัวหนูกะ เอาดอกแค่นะออก ใช้อิหยังก็ได้ดอกแค่นี่
โอ้ย เอานอน
พอห่อนี่ยังดิ
มีเลงคือจ้ะโอ้โผงแล้วนะ
มากินขัวหนูก่อนบัดนี้ เสียงรถเขาบอก
เสียงรถกระปังเข้าไปยัดเลย
ใช้แจวนะจานอามาในอยู่คกนะ
ตักมาแล้ว
หืม
เชื่อโคนี่หมดละ
โอ้ย จะโคไหมล่ะ
โอ้ ยุบตอนไหนวะ
เข้ากันทั้งพวกทั้งแลนเนี่ยมันเนี่ย
<laughs>
สายจนแห้งพอ
น้ำเหม็นท่านเนี่ยกับใครเนาะ นำเข้าไปเสียงสูกึกกากึกกากอยู่เมื่อไหร่พัด แล่น ไปทางใหม่มานะ
เนาะตับเธอ ตัวไปเจ็บโย มาแขนไว้อยู่
ตอนมาแลนคำทางนะคอยแลนไปลัดนะกับท่านเลยนะ
หันเนาะ
จนห้องคืออีกตัวหนึ่งนะกะ
มาเร็วเนาะ
ก็เลย
แซ่บเป็นดอก ดอกลาว
ตัวอันมันบาดเจ็บมันบ่ไปไหวปะนั่นนะเขาว่า
มาไว้ มันเจ็บนะ มาได้เก็บมา ไปเจ็บเนาะ
ลายเกลียวบ่
นี่ไปลงงม
เออฮอดเพิ่งออกมาคืน
ลงทางเราขึ้น
ทางเก่งมานะ แล้วเกลียวพี่โรดคอย เฮ้ยน้ำพัดนี่น้ำทางน้ำไปจักอ้อชิเลยว่ะ ดินคืนเลย เห็นออกคอยลัดทางตอนนั้นนั่น
เอาผ้าดงนะไป
เขาได้ยินเสียงจะหอกเออ
ลงกับ ผ้าดงกับ
จุบหมา
เพื่อน ลงห้องเลาะห้องอีกทำคลึงข้างๆอีก
มาจนหอดแท้ผู้เจ้ายังอยู่เอิกเอิกสุดเทียงอยู่
อืม นั่นก็คืนกังเว้นเยอะ ยังเคยเหรอ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ พากันไปหาเหล่าเบิงเมนนะก่อนมานี่ เมื่อคืนนี้ บ่ทันมื่อนี้ไปใหม่อีก เดี๋ยวมาหอดสวนมันต้น ไปเลาะเบิ่งก่อนบนนั้น ยิงเหม็นบ่หวานยิงเหม็นเมื่อคืนนี้นะ พอเข้ามานะเห็นแต่ห้อยหมูมัน ห้อยใหม่ๆเลยมันออกแล้ว ก็มาตอนตี 4มันกินยาเลย พี่ห้อยคืนนี่จานอยู่พี่ เมื่อคืนนี่มันเข่าอันนี้นะ อยู่นี้มันกินเมื่อคืนนี่
นี่
นี่ห้อยมันกัดใหม่ๆแล้วห้อยหมูอันนี้
โอ้ย นี่มัน นี่รุดนี่นี่
คือสิแม่มันข่าวช่วงตีหนึ่งตีสองนี่เนาะ แต่คอยมาพอตีสี่แหละบุเลยบ่พอมัน
นี่ด้านเนี่ยหมูใหญ่เฮานะ
เริ่มออกแล้วจะมา
มันโอ้แล้วมันดีเลย ได้ทาง
ทางเป็นเที่ยวเป็นทางมันอยู่นี่ ถือกระแตละ กระแตถือกลับละประวัติใส่
คือเอาได้ดังตัว โอ้เช้าถึกแต่
ดังนั่นก็ถือกระแตโอ้มานกระแตเมื่อในปีกระแตได้
เอา
โอ้ย ป้า ตัวเทิกคักแน่ตัวนี้ ห้ากระถือ
ตัวใหญ่เนาะไม่ทึกเลยสำนะ
วงได้นี่
หากระทือแล้วนี่
เอาหางไว้ต่อเผื่อตัวใหม่มาอีก
กระแตกันในลายเด้นี่ได้
ข้อก็ได้ตัวหนึ่งคือกัน แต่ร้ายหายนี่นะ
โอ้ยเบิ่งกวนเสากัน มันเลนนี่
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวเทึกลำบายเลย
บ่มาควัดอีเลยจานเลย
มาเอาขัดนะ มันมา
ก็เห็นมาเถิกจะควัดคืน เห็นหนักหนามมันนะ
มันเที่ยวจะเป็นทางอยู่พี่นะ โอ้ เอาแห่มาฟังเส้นนี้กระทึกอันนี้เหม็นนี่นะ นี่มันหลอดไปหลอดมานี่ ยังสะเที่ยวอยู่นี่นะจานเป็นทางขากลีนี่นะ
หมู
หมูบ่นี่นะ
หมูละเฮ็ดให้ขี่กูไม้นะ
โอ้ เอามาฟังแห่วเส้นนี้จะกระทึกสัน
เหนียวตัวนั้น ผักท่านเลยยังมีพันนะพอดีเลย
ทางเที่ยวพอดีแล้วเนาะ
หมูแล้วนะ โอ้มันมามันชีแล้วมันชีนะก็มันชีชีพันหมูนะ กูไม้หมูชี
มันมาซีอันกกใหม่นี่เนาะ เห็นนี่ว่าเลือดเหม็นนะ เลือดมันแห้งหมดเลยเนาะ เลือดมันแห้งหมดแล้วนี่ ไปเมื่อกี้นี่ เห็นเลือดอยู่อาจารย์
เลือดดีเด้งโลกคืนเลยท้อเลย
แถวนี้บ่เห็นหัดเลือดมัน หอยหมูได้นี่ ใหม่ๆหนึ่ง
เดินโน้นน่ะ มาบ่
หมูนะมาขี่อยู่นี่ เปียกๆอยู่ที่แม่นมื้อเช้านี่ กองนี่กะ โอ้หมูนี่มันเที่ยวอยู่นี่นะ เที่ยวเข้าสวนมันต้นนี่จะเป็นทาง ทางประวัติกับนภานกองกับ ไปนำเบิ่งเหม็นนะ ที่ยิงเมื่อคืนนี่ ส่วนเฮาไปเอาแหวหมูมาใส่ ว่าเห็นมันเที่ยวเป็นทางเลยแถวนี้ จักถือหรือบ่ถือแล้วก็ใส่ลองเบิ่ง ว่ามันเป็นทางของมันนะ แหวมาเรือแต่ผู้สองอันบ่ได้ใส่เลยอัน ใส่นี่แหละเบิ่งเป็นทางคักอะไร แต่มันเที่ยวไปออมไปออมมาตามกกใหม่นี่ ก็เฮ็ดแล้วอันหนึ่งนะ ฟังอยู่นี่เลย หมูมันมักมาเที่ยวหมองนี่ แล้วก็มันเที่ยวข้างนี่ อันที่ซองเฮ็ดอยู่นี่นะ พอดีทางมันเข้าสวนพอดีเลย เบิ่งมันเที่ยวนี่เป็นทางเลย ทั้งหมูทั้งเหม็นมันเที่ยวนี่นะ แต่ว่าจักอิหยังได้สิมาเที่ยวก่อน ใส่แหวไว้สองอัน พอได้พยายามเที่ยวหนานะ ทางตะพานกองก็จะไปทางใดแหละกับประวัตินำเหม็น หอยมันเข้ามากินนะ เมื่อใดเมื่อหนึ่งมันต้องเข้ามาอีกแถวทางแหวบนเฮาเฮ็ดใส่นะ แต่ว่ามัน ลายอะไรมันเข้าคู่คืนเลยเบิ่งหอยมันนี่ ทางห้อยเก่าเลาะหาในพันกองกับบาวาดก่อนนะ เห็นเขาไปทางนี้ หวยนี่บ่แล้วหมูลงหากินน้ำได้แถวนี้ ว้าตัวนี้มันลงมา ดุดแถวหวยนี่ หมูลงมาอยู่นะแถวนี้นะ มีแต่ป่าไม้กระสะทั้งหมดแถวนี้ เห็นว่าแม่นนะ บ่เห็นซ้ำ
ไม่เห็น ไม่ชวนละ
ว้าไปไกลเลยเนาะคัน เดือดไหลองหลงสำนั่นเลย
บ่ทำไม่ได้คืนนี่เชอของเธอได้จัก
ได้จากโตแล้วครับนะ
สี่อะไร
กระแตทั้งหมดบ่ โอ้ปีกนะ แล้วก็ได้มาฮอดบอลนะบัดนี้ ไปนำแม่นก็บ่ได้ซ้ำ ได้กระแต4โตบ่วาดยามกลับ มีแต่ตัวใหญ่เนาะแถวนี้เนาะ กระแต มาฮอดกะพากันนอนพักผ่อนก่อนบัดนี้